คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักบัญชีการออมการลงทุนส่วนบุคคล Thailand Individual Saving Account หรือ TISA ซึ่งเป็นรูปแบบการออมแบบใหม่ที่ผู้ออมจะได้ประโยชน์สองเด้ง ทั้งการลงทุนและการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี บัญชีการออมการลงทุนส่วนบุคคลออกแบบมาเพื่อให้ซื้อได้ทั้งประกันชีวิต การลงทุนในหุ้น และการลงทุนในกองทุนรวม โดยเงินที่สะสมสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงค่ะ แต่ไม่เกิน แปดแสน บาท เพิ่มจากเดิมไม่เกิน ห้าแสน บาท ส่วนเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษีจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ คือกลุ่มแรก กลุ่มผู้ที่มีเงินได้ต่ำกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อปี จะได้หักลดหย่อนภาษี หนึ่งจุดสาม เท่า หรือสูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท กลุ่มที่สอง ผู้ที่มีเงินได้เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อปี จะได้หักลดหย่อนภาษี ศูนย์จุดเจ็ด เท่า หรือสูงสุดไม่เกิน ห้าแสนหกหมื่น บาท โดยมีเงื่อนไขคือต้องถือหลักทรัพย์ในบัญชีTISAไม่น้อยกว่า ห้า ปีนับตั้งแต่วันที่ซื้อค่ะ และต้องถือหลักทรัพย์ไปจนถึงวัยเกษียณหรืออายุ ห้าสิบห้า ปี ถึงจะขายหุ้นออกมาโดยที่ไม่เสียภาษี สำหรับบัญชีTISAคือบัญชีการออมหุ้นไทยในรูปแบบใหม่ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ต้องการผลักดันให้นักลงทุนสามารถซื้อหุ้นรายตัว และนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ สำหรับการเปิดบัญชีTISAถือเป็นภาคสมัครใจค่ะ คนไทยสามารถเปิดบัญชีกับผู้ประกอบธุรกิจที่อยู่ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบาย Quick Big Win ในด้านการเพิ่มโอกาสการออม และความมั่นคงทางการเงินของประชาชนค่ะ